สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ เป็นวันจันทร์ที่2แล้วเนาะเมื่อวานเป็น วันอาทิตย์ที่1นะครับ เดี๋ยวช่วงประมาณบ่าย 3กว่าหรือ4 โมงเย็นนะครับแมงกะบี้จะไป ขี่รถอีแต๊กนะครับไปลากข้าวนะครับที่ปลูกเอาไว้2งานนะครับแล้วก็ จะได้นำมาตาก แล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปสีกิน นะครับ โอเคครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับงานรับรางวัล นะครับพญาสุวรรณนาคราชเมื่อวานเนาะที่น้องนุ่นเนตรชนกนะครับได้รับรางวัล แล้วก็ คุณเต๋านะครับคุณเบลแล้วก็คุณบาสนะครับเพื่อนร่วมแก๊งเก่าก็คือแก๊งพานทองนะครับผม เมื่อวานผมก็ดูคลิปเนาะผมก็ดูคลิปไปด้วยผมก็ตัดต่อไปด้วยนะครับ FC เชื่อไหมครับผมเกือบน้ำตาไหลเลยนะ เพราะว่า เขาไม่ได้เจอกันนานมาก นะครับตั้งแต่ นุ่นยังอยู่ศรรามนะครับ ตั้งแต่มีปัญหาตั้งแต่เกิดดราม่า ก็เราก็ไม่เคยเห็นนะครับเขาได้มาเจอกัน ก็คือเมื่อวานเนี่ย ก็ถือว่า ได้รับรางวัลนะครับแล้วก็ได้เจอกัน แต่ก็อย่างที่บอกกันเนาะนะครับรางวัลที่น้องนุ่นได้รับเนี่ย ชื่อคณะก็ยังคงเป็นศรรามน้ำเพชรนะครับ เพราะว่าตอนนั้นน้องนุ่นอยู่กับศรรามน้ำเพชรเนาะ นะครับ เราก็ไม่คาดคิดนะครับว่าน้องนุ่นจะออกจากศรรามน้ำเพชรเนาะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเรื่องราวมันผ่านมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เห็นคอมเมนต์ต่างๆนะครับ FC นะครับคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะว่า เห็นทั้ง4คนเนี่ยนะครับมารับรางวัลด้วยกัน คิดถึงอดีตคิดถึงความเก่าที่เคยเล่นลิเกด้วยกัน เพราะว่าอยู่คณะเดียวกันมาต้องหลายปี จะเป็นไปได้ไหมนะครับที่จะได้เห็นแก๊งพานทอง เล่นด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งหรืออะไรยังไงในอนาคต นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดกับ FC ไปนะครับตอนแรกๆเลยที่เกิดดราม่าน่ะ จริงๆอ่ะ วงการลิเกเนี่ยมันก็ไม่ได้กว้างหรอกครับ สักวันหนึ่งอาจจะมาร่วมงานกันก็ได้ จริงๆมันมีการรับเชิญ นะครับมีการรับเชิญได้ แต่คราวเนี้ย ต้องใช้เวลา นะครับ อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้อาจจะเป็น กี่เดือนกี่ปีก็ยังไม่รู้นะครับเรื่องเรียกว่าสภาพจิตใจ นะครับ ช่วงที่ดราม่าเราเข้าใจว่าทั้งสองฝ่าย ก็จะเจอปัญหาเยอะ นะครับแต่คราวนี้ เมื่อวันเวลาผ่านไปแล้ว อาจจะลืมเลือนไปแล้วนะครับอาจจะลืมเลือนไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ ใช่ไหมครับ น้องนุ่นนะครับน้องนุ่นเนตรชนกกล่าวคำขอบคุณ คณะศรรามน้ำเพชรนะ ถ้าไม่มีเวทีศรรามน้ำเพชรก็คงไม่มีนุ่น นะครับ น้องนุ่นก็ อย่างที่บอกนะครับน้องนุ่นก็ไม่เคยลืม นะฮะ น้องนุ่นก็เอ่ยพ่อครูแม่ครูเนาะ นะครับ ผู้ที่อุปการะผู้ที่ คอยส่งเสริมคอย จนแบบว่าน้องนุ่นเก่งในวันนี้นะทุกคนเนาะ คือเราเนี่ยนะครับ ไม่รู้นะ ในอนาคต น้องนุ่นจะได้ไปรับเชิญศรรามน้ำเพชรหรือเปล่านะครับ เพราะ น้องนุ่นก็เป็นนางเอกเก่าอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ไม่แน่หรอกครับทุกคน อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเพื่อนคุยกัน นะครับถ้าเกิดว่า แบงค์ศรรามคุยกับนุ่นเนตรชนกนะ แล้ว ไม่ได้แบบขัดแย้งกันหรือว่าคุยกันดีๆ นะครับโอกาสที่ จะมีการ ร่วมงานกันเป็นไปได้สูง นะครับ และผมเชื่อว่า ถ้า วันนั้นมาถึงนะครับ ถ้าสมมุติว่า อันนี้สมมุตินะไม่ใช่เรื่องจริงนะสมมุติเอาว่า อนาคตไม่รู้ปีไหนแต่ ศรรามน้ำเพชร รับเชิญน้องนุ่น ไปเล่นที่ศรรามน้ำเพชรแน่นอนครับวันนั้น ตำนานสาบซ่อนรัก มาเลยแหละครับ นะครับดำดงกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ อาจจะเป็นแค่รับเชิญนะ ครับ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับ FC ก็ไม่รู้นะครับ แต่ตามที่ผมดูคำทำนายของหมอดูที่เขาดูให้นะ เขาบอกว่าถ้าน้องนุ่นเนี่ย นะครับไปขอขมาไป ขอโทษหรือไปคุยดีๆ หรือถ้าน้องนุ่นอยากจะกลับเข้าคณะศรรามน้ำเพชรอ่ะน้องนุ่นจะกลับมาดังกว่าเดิม นะครับ อันนี้ตามที่หมอดูบอกนะ FC นะส่วนคนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับให้ปล่อยผ่าน นะครับมันเป็นแค่คำทำนาย นะครับ ในความคิดผมนะครับผมก็คิดว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ดีนะ ครับภาพในอดีตมันก็จะได้หายไป ที่หลายคนคิดว่าเขาทะเลาะกันอะไรเงี้ยมันจะได้แบบจางหายไป นะครับ จริงๆอ่ะคือผมก็ตาม นุ่นดำดงก็มาจากคณะศรรามน้ำเพชร นะครับผมไปตามศรรามน้ำเพชรมาก่อน นะครับก่อนที่จะมาคณะใหม่ นะครับก่อนที่จะมารุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีก่อนที่จะมาศรรักเพชรวิเชียร นะครับเราตามศรรามน้ำเพชรมาก่อน นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าคณะแจ้งเกิดของน้องนุ่นนะครับที่ทำให้คนรู้จักลิเก คือมันก็มีส่วนครับองค์ประกอบมันก็มีส่วน นะครับ คือมันเป็นเวลาที่เหมาะเจาะที่ทำให้นุ่นดังทำให้คณะศรรามน้ำเพชรดัง นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ศรรามน้ำเพชรอ่ะจริงๆเขาก็เป็นคณะลิเกที่ดังมาก่อน แต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จัก รวมถึงผมนั่นแหละอาจจะไม่รู้จักแต่จริงๆเขาดังมาก่อนจริงๆนะครับแต่เราไม่รู้ว่าเขาดังแบบไหนอะไรยังไงเนาะเพราะเราไม่ได้ดูไง คนไม่ได้ดูเลยไม่รู้เรื่องแต่ถ้าคนดูลิเกเขาก็จะรู้ นะครับ อันนี้ห้ามดราม่านะเพราะว่า เรื่องราวดราม่ามันผ่านมาแล้วอย่าไปอะไรมากมายครับ ให้คิดซะว่า เขาก็คือเพื่อนกัน นะครับนุ่นแบงก์ก็คือเพื่อนกัน เต๋า เบลบาสก็คือเพื่อนกัน นะครับ ก็เคยเล่นลิเกด้วยกันนะ FC นะครับ ผมว่าลึกๆน้องนุ่นเขาก็ไม่ลืมหรอก นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ลืมหรอกครับ นะฮะ แล้วปรากฏการณ์ นะครับที่ทำให้เราแบบสงสัย ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกัน ตอนที่นุ่นเดินมารับรางวัลน่ะ นุ่นทำท่าจะร้องไห้แล้วสักพัก ไอ้ที่บอกว่าให้หันไปที่อื่นก่อนได้ไหมอะไรอย่ามองมาตรงนี้ก่อนอะไรประมาณนี้ก็คือ วินาทีนั้นผมเห็นเต๋าครับ เต๋ายกนิ้วให้ นี่ เต๋ายกนิ้วให้นุ่นครับ ขอบคุณเจ้าของคลิปที่เขาถ่ายให้เห็นนะ เพราะถ้าไม่ถ่ายเห็นนะเราไม่รู้เลยว่านุ่นคุยกับใคร นุ่นบอกใคร นะครับอ๋อที่แท้นุ่น บอกกับกลุ่มแก๊งพานทองนั่นเอง นะครับ ผมก็เห็นสายตาเบลมองนุ่นนะคือแบบมองด้วยความยิ้มเลยนะคือก็ทั้งหมด3คนนั่นแหละ นะครับคือภูมิใจกัน นะครับภูมิใจกันที่เพื่อนก็ได้รับรางวัล นะครับ ก็ นี่แหละเราก็เลยถึงบางอ้อเลยว่าเอ๊ะนุ่นคุยกับใครทำไมต้องบอกให้หันไปที่อื่นก่อนอ๋อที่แท้แก๊งเดียวกันเขาคิดถึงกัน มันเป็นภาษากายทุกคนภาษากายคือการแสดงออก แค่นิ้วโป้งแค่นี้ก็รู้แล้วมันเป็นภาษากายว่าคุณเยี่ยมมากคุณยอดมากคุณสู้นะ อะไรประมาณนี้ครับ แค่ท่าทางไม่ต้องพูดแค่นี้ก็สื่อกันได้แล้ว คือสายตาเขามองกันไง สายตาเขามองกัน นะครับ ถึงแม้ว่าตอนสัมภาษณ์ตอนที่นักข่าวตอนที่สื่อมาสัมภาษณ์เนี่ย จริงๆเขาสัมภาษณ์ใกล้กันนะ ผมก็งงว่าเอ้า เอ๊ะทำไมสื่อสัมภาษณ์ ทำไมแยกสัมภาษณ์ นะครับ ทำไมไม่เชิญน้องนุ่น มาสัมภาษณ์กันทีเดียว4คนไปเลยแล้วก็ถามเรื่องรับรางวัลก็พอแล้ว ไม่ต้องถามเรื่องเก่าๆอะไรประมาณนี้ก็พอแล้วครับขอให้ นักข่าวไม่ถามเรื่องราวที่สะท้อนใจก็พอ นะครับ ถ้าเกิดว่า ขอไปครับ ถ้าเกิดบอกว่า เรื่องงานมั่นเรื่องงานแต่งอะไรเงี้ยถามได้นะครับไม่มีปัญหา นะครับคือเรื่องพวกนี้ถามได้ นะครับอย่าไปถามความหลังเก่าๆนะครับไม่ดี นะครับจริงๆนักข่าวน่าจะรู้นะว่าควรจะถามอะไร นะครับ แต่เมื่อวานผมก็เสียดายไงที่แบบว่าเฮ้ย โอกาสที่แก๊งพานทองจะมาอยู่ด้วยกัน ได้มาพูดคุยกันเนี่ยมันยาก นะครับ ก็เห็นมี FC คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะ ในห้องแต่งตัวน่ะ เขาก็คุยกันนะ เขาคุยกันนะครับทุกคน เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายคลิปหรือเขาไม่ได้ไลฟ์สดครับ เพราะห้องแต่งตัวเป็นห้องส่วนตัว ยังไงเขาก็เจอกัน นะครับเขาก็คุยกันอยู่แล้วแหละนะครับแต่เขาไม่ไลฟ์เขาไม่ถ่ายคลิปไง ก็คือออฟไลน์ นะครับเขาก็คุยกันการเป็นการส่วนตัวนะครับไม่ได้ออกเผยแพร่สาธารณะ นะครับ ก็ เราก็ไม่รู้อะเนาะว่าเขาคุยอะไรกันแต่เราก็ดีใจแหละที่คิดว่าเขาได้เจอกันนะ เขาได้คุยกัน นะครับเพียงแต่ว่าหน้าสื่อเนี่ยเขาไม่ได้มาหากันแต่ก็เสียดายนะเสียดายมากทุกคนจริงๆอ่ะ ต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาหากันอาจจะเป็นนุ่นเดินมาหาทาง เต๋าบาสเบลโอ้โห ผมบอกเลยจะเป็นภาพที่ดีมากแค่มาทักทายอ่ะ แค่มาสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยคือแบบมันก็สุดยอดแล้วนะ เอาแค่ทักทายครับ FC แค่ไม่กี่นาทีเนี่ย นะครับหรือว่าฝั่งเต๋าบาสเบลเนี่ย เข้าไปทักนุ่น ไปทักทายเพื่อนนุ่นเนาะนะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะ นะครับแต่เราก็ไม่รู้นะแต่มันไม่มีภาพนั้นอะนะครับ ขนาดภาพที่ถ่ายรูปร่วมกันอะยังไม่มีเลย แต่เขาถ่ายแยกไง จริงๆอ่ะมันก็ถ่ายได้ นะครับมันก็ถ่ายได้แต่คราวนี้ผมก็ไม่รู้นะเราเข้าใจแหละว่า เรื่องราวมันมีปัญหาในอดีตนะครับก็เลยไม่อยากให้มีอะไรมากมายหรือเปล่า แต่จริงๆมันก็ผ่านมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ นะครับ เมื่อวานผมก็ดูแววตาของเบลเนาะก็คิดถึงนุ่นมากแหละ อย่าลืมนะครับว่าดำดง คู่กับเบลบ้ามาก่อน นะครับ ดำดงกับเบลบ้าเนี่ยเขาคู่กันมาก่อนนะครับทุกคนเขาเป็นคู่ขากันนะ เล่นกันแบบได้ดีมากๆนะครับ จนเบลเนี่ยมีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะเลยนะครับ ก็อย่างที่ว่าเนาะ พอมันเกิดเรื่องราวปุ๊บ นุ่นออกมาแล้วเพื่อนก็ยังไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้นะช่วงที่ออกมาก็คือเพื่อนก็คงจะช็อกแหละ นะครับเพราะว่าไม่รู้ ไม่ได้บอกกล่าวกันก่อนเนาะ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ได้มาเจอกันงานนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเหมือนมันจะปลดล็อกอะ ปลดล็อก วันนั้น เราอาจจะยังไม่ได้คุยกันเลยวันที่เธอออกไปแต่ว่าวันนี้ มารับรางวัลด้วยกัน แน่นอนครับเขาต้องคุยกันแน่นอน นะครับ อันนี้เราก็อยากให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเนาะทั้งทางคณะศรรามน้ำเพชร แล้วก็ทางรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีศรรักเพชรวิเชียรนะ วงการลิเกด้วยกัน ให้รักกันไว้นะครับลิเก ครูก็ครูคนเดียวกันก็คือพ่อแก่ นะฮะครูหรือสื่อพ่อแก่นะครับ ก็ครูองค์เดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามีโอกาสในอนาคตอย่าโกรธอย่าเคืองกัน ให้อภัยซึ่งกันและกันเชื่อผมเนี่ย นะครับต่างฝ่ายต่างขอโทษกันนะอุ้ยแป๊บเดียวหายนะครับแล้ว ความรู้สึกดีๆจะกลับคืนมาเหมือนเดิม นะครับ ผมจะรอวันนั้นนะครับ รอวันที่ศรรามน้ำเพชรเชิญน้องนุ่นเนตรชนก ไปเล่นรับเชิญนะครับจะรอวันนั้น ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนก็จะรอ เพราะเราจะได้เห็นแก๊งพานทองรวมตัวกันเพราะว่าแก๊งพานทองก็มีศรรามพระเอกแบงค์ศรรามอยู่ด้วยนะครับทุกคน นะครับเพราะฉะนั้น อาจจะเกิดขึ้นจริงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้แต่ เราก็รอต่อไป เราอยากให้ FC มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง อาจจะรับเชิญแค่ครั้งเดียวก็ได้ เชื่อไหมครับ ถ้าเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหวันนั้นปรากฏการณ์ ผมเชื่อเลยครับวันนั้นปรากฏการณ์เลยว่า ไลฟ์นะครับ <laughs> ไลฟ์คณะศรรามน้ำเพชรจะแตกเลยนะครับยิ่งกว่าแตกอีกนะฮะคนจะดูเยอะครับ คนจะดูเยอะมากๆเลยแหละนะครับ แต่ก็ไม่รู้เนาะทุกคนเนาะผมก็ได้แค่วิเคราะห์และคาดการณ์เท่านั้น นะครับ ผมก็บอกไปแล้วว่า เพื่อนกัน โกรธกันเคืองกันเดี๋ยวก็หายกัน นะครับ ต้องใช้เวลา นะครับต้องใช้เวลา ไม่ว่าจะนานแค่ไหนถ้า เกิดว่าเขาคุยกันอ่ะ มันก็โอเคแหละ นะครับ FC คิดว่ายังไงครับ ใครอยากให้ น้องนุ่น ไปรับเชิญคณะศรรามน้ำเพชรคณะเก่าบ้าง ถ้า FC อยากให้น้องนุ่นไปรับเชิญกด1ครับ กด1มาครับ กด2ไม่อยากให้ไป ให้อยู่กับลุงฟ้ากฤษฎาบารมีดีแล้ว <laughs> กด2ครับFC เลือกเอาครับจะ1หรือ2 1ให้ไปรับเชิญคณะศรรามน้ำเพชรได้กด1 กด2ไม่ให้ไปให้อยู่กับกฤษดา <laughs> ให้อยู่กับ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีครับอ่ะ แล้วแต่คะแนนโหวตนะครับผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า FC แต่ละท่านความคิดไม่เหมือนกัน นะครับ ก็อยากฟังความคิดเห็นเนาะ นะครับ คือเมื่อวานอ่ะคือเราเห็นภาพทั้ง4คนอยู่ด้วยกันอ่ะ คือรู้สึกมีความสุขนะ เหมือน มันผูกพันกันอยู่แล้วแหละ นะครับ เพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันมาตั้งกี่ปี FC น้องนุ่นอยู่ศรรามน้ำเพชรมา8ปีใช่ไหม นะครับอยู่มาตั้ง8ปีเนี่ยนะครับเอ๊ะแต่เมื่อวานผมดูใน TikTok เหมือนน้องชายคุณบิ๊กใช่ไหมที่ชื่อบอลน่ะ มาให้กำลังใจน้องนุ่นนะ ครับเห็นคุณชื่อ ชื่อบอลใช่ไหม ใช่ไหมครับน้องชายของคุณบิ๊กชื่อบอลหรือเปล่าครับมาให้กำลังใจน้องนุ่นน่ะเห็นอยู่นะครับ แต่ก็เสียดายแหละที่เมื่อวานที่ผมบอกว่า น่าจะเห็นทั้ง4คนน่ะ มาแถลงข่าวร่วมกันหรืออาจจะแค่ถ่ายรูปร่วมกันก็ยังดีเป็นที่ระลึก นะครับ แต่เราเห็นแล้วว่าทางเพจทางอะไรเขาเอา ตัดต่อมา ก็เอารูปน้องนุ่นมายืนเคียงข้างนะครับแค่นั้นเอง นะครับ ก็เสียดายที่มันไม่ได้เห็นภาพนั้นเนาะทุกคนเนาะ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าจะเป็นภาพตัดต่อเอาแบบมารวมกันก็ยังดี นะครับก็ยังได้เห็นภาพนะ ใช่ไหมก็ยังได้เห็นภาพว่าทั้ง4น่ะ อยู่ด้วยกัน นะครับ เมื่อวานนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่มันเป็นช่วงเวลาแห่งมีค่า เป็นเวลาที่มีค่ามาก นะครับ จริงๆการรับรางวัลแป๊บเดียวเอง เดินไปรับแล้วก็พูดนิดหน่อยเองครับแป๊บเดียวจริงๆนะครับ แต่คราวนี้เราก็ มาโฟกัส นะครับที่ผลงานเนาะทุกคนเนาะ ก็คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าคณะลิเกที่ดังที่สุดและงานเยอะที่สุดก็คือ คณะศรรามน้ำเพชร มีงานเต็มแน่น ตลอดปี นะครับ ก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวแมงกะบี้ดูตารางของศรรามน้ำเพชรก่อนผมก็ อาจจะเก็บคลิป มาให้ FC ได้ดูกัน ถ้าไลฟ์เขาไม่ให้ไลฟ์เขาไม่ให้ไลฟ์ทำการแสดง ก็คือถ้าลิเกเริ่มเล่นก็คือไม่ให้ไลฟ์แต่ว่าลิเกเลิกแล้วไลฟ์ได้ ผมอาจจะไลฟ์แค่2ช่วงถ้าสมมุติว่าผมมีโอกาสได้ไปนะ ก็คือไลฟ์ก่อนที่ลิเกจะเล่น บรรยากาศหน้างาน ไลฟ์ที่2คือ ลิเกเลิกแล้วแล้วก็ลิเกถ่ายรูปกับ FC หน้าเวทีนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยถ่ายรูปกับคณะศรรามน้ำเพชรเลยนะครับ ยังไม่เคยถ่ายรูปนะ ก็ อาจจะมีก็ได้นะทุกคนนะครับแต่ผมขอดูตารางก่อนว่า โซนที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดผมอ่ะเขามาเล่นที่ไหนแต่ว่า วันนั้นที่ผมไป วัดกวางทองน่ะ วันที่ รุ่งฟ้ากฤษดาจะไปเล่นที่มีน้องนุ่นน่ะก็คือ เขาเล่น2 วัน ไม่มั่นใจนะอาจจะเป็น25 26 ตุลานะก็คือรุ่งฟ้ากฤษดาแล้วก็น้องนุ่นเล่นก่อนวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งก็เป็นศรรามน้ำเพชร นะครับ ก็คือ2คณะเนี้ยมาอยู่วัดเดียวกันแต่เล่นกันคนละวัน นะครับเล่นกันคนละวันนะ ก็เหมือนที่ไอ้นี่ไง ที่อ่างทองใช่ไหมที่เป็นดราม่ากันเรื่องป้ายอ่ะ นะครับ ที่งานมันจะมีอยู่3 วันใช่ไหม แล้ว รุ่งฟ้ากฤษดาเล่นวันที่15ศรรามน้ำเพชรวันที่16ใช่ไหมครับ ไอ้ที่เขาเอาป้ายน้องดำดงมาอยู่ข้างล่างอ่ะมันอยู่รวมกับศรรามน้ำเพชรอ่ะจน FC เข้าใจผิดว่า เอาคณะเก่ามาเล่นหรือเปล่ารูปเก่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ นะครับ เห็นว่าเพิ่งจะเพิ่มมานะวันที่15นะครับเพิ่งจะเพิ่มน้องนุ่นมานะครับ ก็โอเคนะครับที่อำเภอบางระกำนะครับวัดกวางทองอำเภอบางระกำน่าจะ25นะ25หรือ26ตุลานี่แหละที่รุ่งฟ้ากฤษดาจะมาแล้วก็ศรรามน้ำเพชรก็จะมานะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี นะครับที่แมงกะบี้จะได้ถ่ายทั้ง <laughs> 2คณะไปเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะ FC นะอย่าดราม่ากันนะครับ ก็คือลิเกเหมือนกันครับ FC ครับอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเลยครับ นะน้องนุ่นก็บอกแล้วว่าถ้าไม่มีเวทีศรรามน้ำเพชรน้องนุ่นก็ ไม่ได้แจ้งเกิดแล้วก็ไม่ได้รับรางวัลนี้ นะครับ ขอให้ FC ที่มีอคติต่อ คณะศรรามน้ำเพชรลดอคติลง นะครับเพราะว่าลิเกเหมือนกัน นะครับเราดูที่ผลงานนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ FC เนาะเพราะว่าเราอยากให้วงการลิเกนะโด่งดังและมีกระแสตลอด นะครับ เราก็หวังว่าขอให้ลิเกหลายคณะมีงาน นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ